Gaze upon the edge of the void.
You have slain an enemy. Godlike. Double kill. Killing spree. Monster kill. Double kill. Unstoppable. Legendary.
โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง CutA กับเกม Mobile Legends อีกแล้วนะครับผม <laughs> หายไปนานเลยไม่รู้ว่ายังมีคนคิดถึงเราอยู่หรือเปล่านะครับผม แต่ว่ามีคน request ให้ผมมาทำคลิปต่อนะครับผมผมก็เลยโอเคไหนๆตัวใหม่ก็มาแล้วเดี๋ยวเรามาจัดซะหน่อยละกันนะครับผมสำหรับ Nolan ฮีโร่ใหม่นะครับ แล้วก็ตัว ml อ่ะมีการอัปเดต ยู ไอ ใหม่ด้วยนะ มันก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้เลยคือแบบสวยมาก ก็เลยทำให้ผมกลับมาเล่นอีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวเล่นยาวๆแล้วก็มาทำเรื่อยๆแล้ว โอเคนะครับสำหรับใครที่ request มาก็ทำแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปเจอกันในตัวเกมได้เลยนะครับผมสำหรับ skill ตัวละครนะครับผมจะไม่ได้อธิบายแล้วนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ดีกว่าผมแหละ <laughs> ว้าว
Gaze upon the edge of the void.
สวยมากนะครับ เท่มากตัวเนี้ย ที่จริงมันซื้อพร้อม skin ได้นะ แต่ผมไม่ซื้อ <laughs> เดี๋ยว skill เราค่อยไปดูในตัวเกมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายไปประปรายนะครับ
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับ เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้ว
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ผมก็ ลืมปิดการแจ้ง เตือนด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เลยปิดไปหนึ่ง กลุ่ม
Smash them!
อืม แล้ว ก็ภาพก็ยังไม่ได้ตั้งเลยนะครับ
All troops deployed!
เดี๋ยวตั้งสักแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่า
Yet another world,
มันน่าจะไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันต้องรีเครื่องหรือเปล่าไม่
another fragment
แน่ใจ
of my soul.
ส่วน skill นะครับ skill หนึ่งก็ปาดไปด้านหน้าแค่นั้นเลย <laughs> แล้วมันจะทิ้งรอยแยกไว้นะครับ passive ของโนแลนนะครับ ก็คือถ้ารอยแยกหรือว่าการโจมตี skill เราอ่ะมันชนกันนะครับ มันจะเกิดการระเบิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ damage หลักของตัวมันเลยนะครับ ก็
I won't tolerate
ค่อนข้างที่จะ control รอยแยกยากเหมือนกันนะ แต่ control ได้นะครับ ก็มั่วๆซั่วๆไปก็น่าจะได้อยู่นะครับ <laughs> passive โนแลนนะ
I have become accustomed to the cold
ครับเวลาแบบ อ่า ไม่ได้โจมตีสักพักแล้วอ่ะมันจะขึ้นขึ้นเป็นวงนะครับผมอ่าอ่าโอเค
loneliness.
เรากะจะดึงมันมาแบบ <laughs> รวบตีพร้อมกัน แต่ step ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ ต้องไปฝึกอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่อง passive เนาะอ่า passive อะสังเกตดีๆ เวลาที่เราไม่ได้โจมตีสักพักนะครับผม มันจะขึ้นเป็นวงสีม่วงให้แบบนี้อ่ะอ่าพอกดตีครับ มันจะเป็นการ dash เข้าไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็ทิ้งรอยแยกไว้ เหมือนกันใช้ skill เหมือนกัน อืม แต่เป็นการแบบว่าเป็น passive เนี่ยเนี่ย
With the right coordinates.
พอเรากดโจมตีนะครับมันก็จะพุ่งพุ่งแล้วทิ้งรอยแยกไว้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ combo กับพวก skill หนึ่ง skill สองเราเพื่อสร้าง damage ได้นะครับ อันนี้ก็มาเพื่อนเราบวกเยอะกันอยู่นะครับ ด้านล่างให้สัญญาณเพื่อนไปหนึ่งทีพีดามาก่อน เอ้า ฟังโก้ดึงโดนด้วย เรียบร้อย ultimate ไปฮะ ดูเดือดค่าสองไปนะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างพลิ้วเลยนะครับ บางทีผมก็งงเหมือนกันว่าผมใช้ skill อะไรไปบ้าง <laughs> แต่ก็ อ่า มันก็ได้อยู่นะ ตัวเนี้ย
Escape is futile.
damage ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ก็คือตัวก็บางบาง บางจัดเลยอะ แต่ damage อะแรงจริงครับ แต่ก็แบบยืนสู้กับคนอื่นไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะครับ โอเค ตรงกลางมีประเด็นครับ พุ่งไปก่อนเลยครับ
Fracture.
ฟาด ฟาด skill หนึ่งมา โอ้โห โอเค <laughs> ปาดไปผิดทาง อืม เขารอด เขารอด ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยเขาไปก่อน ขอขโมย buff หน่อยละกัน ตัวนี้ไม่มี mana ให้ใช้นะครับผม แต่ว่าจะเป็นเหมือนหลอด stack Energy นะครับ
Time for action.
การใช้ skill แต่ละครั้งอะก็จะแบบเสียอันนี้ไปนะครับ
Oblivion.
มันจะได้คืนโดยการแบบว่า Recovery เรื่อยๆนะครับ โอเค มีคนมาแป๊บนึง กระทืบ เราเป็นอะไรชอบปาด skill หนึ่งไม่โดน
Killing spree.
<laughs> พอมันปาดไม่โดน อ่า พวก Energy มันก็จะไม่ได้กลับคืนมานะครับ ก็ทำให้เราใช้ skill ได้อย่างแบบไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ
Fracture.
ดูดิตีเต่าไวมากอะ ผมเอาเซต emblem ที่มัน
An ally has slain
ที่มันแบบว่าตีเต่าตีหลอดแล้วมันจะแรงขึ้นด้วยนะ โอ้โหมีคนโดน
Is this hopeless wish
แต่เขาไวครับตอนนี้
all I have to cling to?
<laughs> skill แบบว่า cooldown แค่สองวิอะ ที่จริงมันไม่ใช่ไม่ใช่สองวิหรอก มัน หนึ่งจุดห้าวินะครับ cooldown แน่นะวิ นี่ไง โอเค skill ไม่โดนด้วยครับ เพิ่งเล่น
Experience the void.
<laughs> ตานี้ ตานี้ที่ผมเล่นนี่น่าจะประมาณตาที่สามมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ
Initiate retreat.
ถอยครับเพื่อนๆ ขอไปฟาร์มก่อน เราบวกแบบบ่อยเกินไปแล้ว
Never fear failure,
เนี่ย ฟาร์ม creep แป๊บเดียวเองครับ
as a scientist and as a father.
ยิ่งมี passive นี่ยิ่งแบบสะดวกรวดเร็วเลยครับ เพราะว่ามัน damage มันค่อนข้างแรงนะครับ แบบเวลาพุ่งไปจิ้มเขาเนี่ย โอเคครับ ฟาร์มเรื่อยๆ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห
I have watched countless
แล้วหลายตัวซะด้วย ultimate ย้อนหลังพุ่งเสียบปาด
fracture.
โอเค จ้วงงัด จ้วงแทงอะไรไม่รู้ <laughs> มั่วๆไปก่อนนะครับ แต่ที่จริงก็ไม่มั่วเท่าไหร่หรอก เออ แต่ว่า skill มันเหมือนมั่วนะครับ แต่มันไม่ได้มั่วนะ ผมไม่ได้มั่วนะทุกคน
Coordinates set.
อืม ไปฟาร์มต่อครับ ตอนนี้มันฟาร์มเร็ว มันฟาร์มเร็วอะ มันฟาร์มเร็วมากเลยนะครับ อืม ไป
I would splinter my soul a thousand more times
ก็ไม่มี อะไรมากครับ ตอนนี้แค่ damage หลักมันจะมาจากรอยแยกที่มัน
for a chance to
ระเบิดนะครับ แล้วก็พยายามทำรอยแยกให้มันโดนศัตรูเยอะๆนะ
Oblivion.
แล้วมันจะได้ energy คืนด้วยนะครับ ก็จะทำให้เรา combo แบบว่า skill แบบต่อเนื่องได้นะครับ
Okay.
มา เหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้ครับ
Without my little star to guide me,
มาไหมโอเค จิ้ม
I would have been lost long
ดู โอ้โห เขาหนีเขาหนี <laughs> เมื่อกี้แค่แบบโดนแค่ passive เรากับ skill หนึ่งนะครับ ก็เจ็บอยู่นะ ฟังโก้ โดนไหมเพื่อน โดนด้วย โอเค โอ้โห <laughs> เขาสับขาหลอกเราอ่ะ เมื่อกี้เขา flick กลับหลังด้วย กลัวไม่ตาย กลัวไม่ตาย ฟังโก้นี่เล่นดีนะ เดี๋ยวอ้อมไปเอามียาดีกว่าครับ ฟาบ กระทืบ หายตัวไม่รอด ไม่มีใครหยุดได้แล้วครับจังหวะนี้เรา
Request backup.
เหมือนเพื่อนเราอยากให้เราไปตีเต่าครับ
Attack the turtle.
ไป
タートル潰すわよ。
ให้สัญญาณให้สัญญาณว่าเรากำลังไป แล้วมีตัวนี้อยู่ตรงกลาง stun โดนด้วยเพื่อนเรา โดนฟังโก้ฉก <laughs> โอเค
Slain.
ฟังโก้แบบฉกอีกแล้ว มีการส่งสติกเกอร์เยาะเย้ยเราด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากครับเพื่อน
Is the beacon.
ไม่เป็นไรครับ เพื่อนเราทำผลงานได้ดีเยี่ยม
Our turret has been destroyed.
ค่อนข้างแบบโกงนะ <laughs> ทีมเราตอนนี้แบบเข้ากันสุดๆครับ เล่นดีมาก ไหลยาวๆเลยครับ เขาเรียกว่าการ snowball นะ snowball ก็คือการแบบได้เปรียบไปเรื่อยๆ แบบไม่มีอะไรอะไรมาหยุดยั้งอะไรแบบนี้ ultimate ก็ใช้แล้วไม่เสีย energy นะครับ มีแค่ skill หนึ่งกับ skill สองที่แบบว่าไม่มี energy ก็ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะว่า skill มัน
Once felt the warm embrace of a newborn star.
cooldown เร็วมากนะครับ หนึ่งจุดห้าวิ โอ้โห cooldown แน่นะวิ <laughs> กระทืบปาดไปหนึ่งทีตามเลยฮะ dash กลับหลัง ultimate อะเวลาเราใช้มันจะแบบพุ่งถอยกลับหลังด้วยนะครับ มันใช้ตามศัตรูได้ด้วยนะ แต่ว่าเราต้องใช้แบบในทิศทางตรงข้ามอะไรแบบเนี้ย เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้อาจจะดูไม่ทันนะ เพราะว่ามันเร็วเร็ว มันพิ้วจัดเลยครับตอนนี้ พิ้วมาก แต่ก็บางมากเช่นกัน <laughs> ข้อเสีย
Your team destroyed a turret.
มาฟาร์มต่อครับ อุ๊ย มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย ยังไงเรา เราเล็ง skill หนึ่งไว้ก่อน <laughs> เล็งแต่ไม่เอา ที่จริงถ้ามือผมไม่ได้ค้างอยู่ skill หนึ่งไว้ผมพุ่ง skill สองแล้วปัดน่าจะได้อยู่นะ แต่นี้ก็คือแบบเป็นคนติดติดเล็ง อุ๊ย
With the right coordinates,
อุ๊ยอะไรวะเนี่ย
I can navigate the stars.
<laughs> ติด เล็ง skill ครับพอเล็ง skill ปั๊บอะมันมือมันไม่ยก ปาดกระทืบกระทืบ
Right.
ultimate โอ้แรงแรงโอ้นักเก็ตปลาเลยอะจังหวะนี้ เรียบร้อย <laughs> นักเก็ตปลามากินปลาลา รอยแยกเรา มันไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะ พวก skill อะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าระเบิดนี่มันแรงมากนะครับทุกคน อุ๊ยอุ๊ยเจอเจอโจทย์โนแลนตัวปลอมเหรอ เจอกันหน่อยไหมพวก นี่ไง ถอย กาทืบ โอเค ระเบิดแบบแรงมาก
Will learn in time.
แรงจัดๆ บอกเลยว่า ultimate นี่คือมันจะเป็นรอยแยกไขว้กันสามอันนะครับ ใครอยู่ตรงกลางบอกเลยว่าเจ็บจี๊ดนะครับผม <laughs> โอ้เธอเจ็บจี๊ด <laughs> ตัวนี้ว่าไงเพื่อน stun หน่อยไหม
Fear fail.
ไปแล้ว โอเค ไม่โดนครับ
And as a father.
โอ้โหมี warp โชว์ด้วย โอเค ไม่เป็นไรฮะ เต่าดีกว่าเรา
Fracture.
เนี่ย ถ้าใช้อ่าพวก skill หนึ่ง skill สองนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ผิวเกิน ผิวเกิน พุ่งผิดทาง ถ้าใช้พวก skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ทำให้มันระเบิดใส่ creep ได้อะมันจะได้ energy กลับคืนมาได้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าใช้กับคนนะมันจะได้น้อยกว่านะ โอ้โนแลนตัวปลอมอีกแล้ว <laughs> โจทย์เก่า กระทืบ นี่ไงสื่อแห่งศักดิ์ศรี เรียบร้อยครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวแถม ตัวแถม <laughs> ตายเลยอ่ะเศร้า ห้าวเกินไปหน่อยครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เรา save แล้ว save แล้วจังหวะนี้ เพื่อนเราเหมือนจะ fight กันอยู่ด้านล่างครับ รอเราก่อนได้ไหมเพื่อนๆ โอ้โห หายแล้วอ่ะ ไม่น่าเราไม่น่าจะรอด เอาเอามี warp โชว์ด้วยครับ warp โชว์เหรอ นี่ไง <laughs> warp โชว์
You will learn in time.
นี่ขยัน warp ขยัน warp ต้องโดนแบบนี้ เลือดน้อยไม่มีจะไม่รู้จะกลับบ้าน ต้องโดน ต้องโดน เราส่งกลับบ้านเลย ไม่ต้องขึ้นรถตู้ครับ warp กลับบ่อไปเลย เพื่อนเราก็แบบ โอ้โห เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง
I would splinter my soul.
ตอนแรกอะผมนึกว่ารอยแยกอะมันสร้างความเสียหายกับป้อมได้ด้วยนะครับ แต่ที่จริงไม่ได้นะครับผม <laughs> ผมเคยทำให้มันระเบิดใกล้ๆป้อมอะแล้วรู้สึกว่ามันแรง ผมก็เลยแบบ เอ๊ะมันใช้ตีป้อมได้หรือเปล่าหน้าอะไรแบบนี้แต่ที่จริงอะไม่ได้นะครับ <laughs> เอามีเด็กหลง มีเด็กหลง
Is this fruitless wish?
ปาดไปกระทืบ ระเบิด โอ้โห ดูดิ ไม่ถึงวิอะเอาจริง ตัวนี้ว่าไง นี่ไง <laughs> มันแรงครับผมตัวนี้
You will learn.
แรงแต่ก็บาง ดูเลือดผมดิ เมื่อกี้ เขาอะแทบไม่ได้ตีผมเลยนะ แต่ว่าคือคือตีครั้งเดียวก็คือดูเลือด <laughs> แล้วด้วยความที่ผม
Without my little star to
แบบ ก่อนหน้านี้ผมเล่นตัวอีเซียมาครับ อุ๊ย
Enemy has been
เฮ้ย skill ผิด skill ผิด <laughs> เกือบตาย เกือบตายฟรีเลย ก่อนหน้านี้ผมเล่นอีเซียมาครับ ซึ่งตัวอีเซียมันตีปกติแล้วมันได้เลือดคืนใช่ไหม แล้วผมมาเล่นตัวอื่นอ่ะ ผมคิดว่ามันจะตีแล้วมันจะได้เลือด ผมก็สับสนนิดหน่อยนะครับตอนนี้ ยิ่งไม่ได้เล่นบ่อยด้วย เล่นวันละตาสองตาแล้วเนี่ย คลิปนี้ก็อัดสดๆเลยนะครับ สังเกตได้จากการไม่ได้ปิดแจ้งเตือนตอนแรก <laughs> อู้เพื่อนเรา อู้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 ใครจนตายเลย <laughs> สงสารเลย โดนใครจนตาย นี่โดนปืนฉีดน้ำยิงตายเหรอเนี่ย สวัสดีครับ โจทย์เก่าเรา โอ้โห ไม่โดน แล้วดูเพิ่งจะโดนตีไปสองรอบ <laughs> จะได้กลับบ่ออีกแล้วเรา มารอจังหวะครับ อู้ตัวนี้น่ากินเหลือเกิน น่ากินเหลือเกิน
How disappointing.
โดนไหมไม่โดนซะด้วยครับ ตัวที่สอง โอเค ไม่โดนฮะ <laughs> ที่จริงอาจจะโดนแต่ว่าเพื่อนยิงตายไปก่อนเมื่อกี้ มารอรอ ฟาร์มคลิปรอครับ ตอนนี้เราต้องการเลือดมาก เพื่อนอย่าล้านนะ
With the right
ขอเลือดหน่อย โอเค ได้อยู่ครับ
I can navigate the stars with ease.
เฮ้ยฟังโก้ดึงโดนด้วย โอเค หายไปเลยครับผม เพื่อนเราชาร์จรอแล้วอะ <laughs> สวัสดีโนแลนตัว ปลอมอุ้ยเดินเข้าป้อม
Never fear failure. As a scientist and as a father.
สักหน่อยไหม มาดิ
Fraction.
ระเบิดไปดิ เป็นไงล่ะ โอ้โห ปังอาจมาแบบว่าสู้แบบ ฮะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาฟิกมาเอาเราโดยเฉพาะเลยเหรอ ลงทุนมาก ตายไปสองตัวแล้วครับ แล้วฟังโก้ ยังไงครับเพื่อน ตัวนี้อยู่คนเดียว ต้องโดนเราไหม เฮ้ย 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 เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เขาต้องโดนเราไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ แล้วผมไม่มีเกราะสักชิ้นเลยครับ บางจัด โอ้โห มามามาเอาใหม่ เอาใหม่ เอาเจอโจทย์อีกแล้ว รอดไหมเรา <laughs> ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ หืม แล้วดูสิ เลือดผม creep อย่าตีขอร้อง creep ตีตายไม่จกตานะครับ creep เกมนี้คือแบบยิงแรงมาก โห ถอยก่อนนะเพื่อน ดูเลือดเราด้วย คือแบบเลือดเราไม่พร้อมนะครับ แล้วเมื่อกี้กระดกลิ้นทำไมก่อน <laughs> เลือดเลือด เลือดมาจากไหน เป็นคนอะไร เพื่อนๆอยากตีหลอดไหม อยากมาช่วยเราตีหลอดไหมฮะ เพราะว่าเลือดเราก็คือแบบ อือหือ โอ้โห เหมือนจะมีประเด็นเยอะเลยครับตรงนี้
I won't tolerate ignorance.
อ่อยอ่อยอ่อยโดน โดนตึง โดนตรึง แต่ว่ามันขึ้นชะลอนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ชะลอนะ มันตึงไว้เลยอะ ฟังโก้ให้สัญญาณจะบวกแล้ว อุ๊ยอุ๊ย ตัวนี้มันเอาเรื่องนะ สักหน่อยไหม ฟังโก้ดึงมันมาดิ <laughs> พร้อม
In my travels,
พร้อมที่จะถอยไปปาดแล้วนะเนี่ ย
I once felt the warm embrace of a newborn star.
มา น่าจะ น่าจะจบได้แล้วมั้งเนี่ย สักหน่อยไหม โอ้โห ฟังโก้ ไม่ ไม่ใกล้เลยเมื่อกี้ โอ้แรง อัลติเมทไป หลอกครับหลอก กระทืบ ตัวที่สอง ปาด เรียบร้อยครับ โอ้โห โล โลเกิดเรามาแล้ว ฮาวได้แล้ว ตอนนี้เปรี้ยวได้ <laughs> พร้อมพร้อมพร้อม ในป้อมก็ได้นะ เอาจริง ยังไงเพื่อน มีใครจะแทงให้เราสักเม็ดสองเม็ดไหม มาแล้วครับผม โอเค ตีป้อมฮะ น่าจะจบได้แล้ว อุ๊ย โจทย์เก่าเรานี่หว่าที่มันทำเราตาย ต้องกระทืบ <laughs> กระทืบให้หายก่อน ต้องกระทืบนะครับ กระทืบก่อนป้อมแตก หมันเขี้ยว หมันเขี้ยว อันนี้เขาเรียกว่าหมันไส้ส่วนตัว
Victory!
Victory ครับผม โอ้โห มันจัด เหนือเทพซะด้วยครับผม ฆ่าไป สิบเก้า คิวเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เพิ่งดูสกอร์ตัวเอง <laughs> แคปไปอวดเพื่อนแป๊บนะครับ เอ็ม วี พี มา สิบสามจุดศูนย์ นะครับ มากกว่าผู้เล่น เก้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โห เพื่อนเราเล่นดีมากเลยครับ โล่ทองกันทุกคนเลยอะ ดูดิ สงสารฝั่งตรงข้ามเลยอะ ฝั่งเรา ห้าสิบสอง ฝั่งนู้น สิบเอ็ด เองครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เลยนะครับ อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเล่นเลยนะฮะตัวนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้ด้วยนะ
Gaze upon the edge of the void.
ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามกลับมาทำบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊าย บาย
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.